เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2566 สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือสบยช.กรมการแพทย์ จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการความร่วมมือ 6+1 เพื่อซักซ้อมความเข้าใจบทบาทหน้าที่ คณะทำงานจัดตั้งสถานพยาบาลยาเสพติด และสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด รับรองคุณภาพการดำเนินงานศูนย์คัดกรอง และศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ระดับจังหวัด โดยมีนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการสบยช.เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการพร้อมทั้งบรรยายเรื่องทิศทางนโยบายจัดตั้ง และควบคุมคุณภาพมาตรฐาน ศูนย์คัดกรอง สถานพยาบาลยาเสพติด สถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด และศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมตามประมวลกฎหมายยาเสพติด โดยมีนางสาวเยาวเรศ นาคโยธินสกุล รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล นายแพทย์อังกูร ภัทรากร นายแพทย์ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษา สบยช.ทั้งนี้คณะทำงาน ระดับจังหวัดของสบยช.และโรงพยาบาลธัญญารักษ์ภูมิภาคทั้ง 6 แห่งจำนวน 77 จังหวัดเข้าร่วมประชุมในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ณห้องประชุมพลเรือตรี นายแพทย์วิทูลแสงสิงแก้วชั้น 5 ตึกอำนวยการ สบยช.